สาเหตุของการเกิดฝ้าคือแสงแดดและอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ การสร้างเม็ดสีเมลานินที่มีความผิดปกตินะคะแสงแดดเนี่ยเขาจะมีทั้งแสงสีฟ้าค่ะ รังสี UVA และ UVB นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำทุกวันก็คือการทากันแดดค่ะ ก่อนที่คุณจะออกไปข้างนอกไปเจอแสงแดดไปเจอมลภาวะนะคะก็บอกว่าคนไทยเนี่ยขาดวิตามินดี ในแสงแดดมีวิตามินดีค่ะ แต่เราตากนานเกินไปไม่ได้เพราะผิวจะไหม้ รังสี UVA เนี่ยจะทำให้ผิวของเราไหม้มีอาการแสบร้อนนะคะ แล้วก็กลายเป็นความหมองคล้ำจุดด่างดำค่ะ ส่วนรังสี UVB เนี่ยจะทำให้หน้าของเราค่ะ มีริ้วรอยหน้าแห้งนะหน้าแห้งมีริ้วรอยมีความเหี่ยวย่นนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกของโค้ชเก๋คือการทากันแดด ก่อนทากันแดดเนี่ยให้ใช้สเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะ เพื่อใช้ในการปลุกผิวปลอบประโลมผิวค่ะทำให้ผิวของเรามีความสดชื่น ชุ่มชื่นขึ้นมานะสเปรย์น้ำแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ครีมกันแดด ตัวนี้เป็นครีมกันแดด Multi Protective Sunscreen ค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ซึมไวไม่เหนอะหนะค่ะ ไม่ทิ้งคราบแต่งหน้าง่ายติดทนค่ะ ตัวนี้เขาสกัดอยู่ในรูปของน้ำนมค่ะทำหน้าที่ในการสะท้อนรังสี UVA และ UVB ออกไปจากผิวของเรานะคะซึมง่ายไม่เหนอะหนะเลยค่ะ ตัวนี้กันน้ำได้ต่อเนื่องยาวนานค่ะ 80 นาทีนะคะกันฝุ่นกันมลภาวะได้รังสี UVA และ UVB ได้ ทามาถึงคอของเราแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากทาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถแต่งหน้าได้เลยนะ ไม่รบกวนการแต่งหน้าตัวนี้ทดสอบแล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามินกันแดด ใครที่ออกแดดหนักๆเลยค่ะ เจอแดดเยอะๆทำงานกลางแดดกลางแจ้ง เป็นนักวิ่งนักกีฬานะคะ Light Away Mix Carotenoid ค่ะ เป็นวิตามินกันแดดที่มีการรวมตัวกันของแคโรทีนอยด์ถึง 5 ชนิดนะคะ แล้วก็ยังดูแลปกป้องเซลล์ผิวของเราค่ะ เพราะรังสี UVA และ UVB เนี่ยทำลายเซลล์ผิวประมาณ 8%ค่ะ ส่วนแสงสีฟ้าที่มาจากแสงแดดเนี่ยทำลายเซลล์ผิวชั้นลึกของเราค่ะถึง 40%เลย 1 กระปุก 30 แคปซูล ทานคู่กันกับการทาครีมกันแดดได้ทุกวันนะคะ สนใจเซตนี้กดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าได้เลยค่ะ